ฮัลโหลเจ๊ วันนี้จะมาสอนการใช้กล้อง G12 นี่ มาเริ่ม ขั้นตอนแรก นี่ เห็นไหม โอเค นี่คือ ต้องจำนะ ขั้นตอนแรก เปิดกล้อง on off เปิดกล้อง โอเค เราก็จะได้ โหมด auto มา ตรงนี้คือโหมด auto เห็นไหมเขียวๆเนี่ย เออ ตรง ตรงเลนตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ไอ้ ไอ้วงข้างนอกอ่ะ ต้องปรับให้เป็น auto เสมอนะ เออ ภาพจะได้ไม่เพี้ยน แล้วก็วงข้างใน อันนี้คือโหมด auto ก่อน โหมดที่หนึ่ง เวลาถ่ายรูปก็เนี่ย กดเลย แชะ โอ้ยลืม เออ เอาใหม่ วิธีการถ่ายรูปเนี่ยทุกครั้งเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น auto หรือโหมดอื่นๆ ต้องกดโฟกัสก่อนครึ่งนึง เนี่ยให้มันเป็นเสียงเนี้ย เออ แล้วคือตรงภาพเนี่ยมันจะเกิดเป็นกรอบสีสีเขียวเล็กๆ อืม เห็นปะ เนี่ย เออ เป็นการโฟกัส ไม่ว่าจะเป็นหน้าคนหรือสิ่งของ อืม แล้วมันจะทำให้ภาพแบบชัดขึ้นอ่ะ เออ กดจุดปุ๊บ แชะ อืม นะ ตอนนี้ก็เพี้ยนๆหน่อย เพราะว่าเปิดไฟ เออ เจ๊ คือหน้าจอมันเป็นอะไรไม่รู้ เห็นปะแดงๆ เมื่อกี้ ตรงหน้าจอ เนี่ย เนี่ย เออ ก็ช่างมันไปนะ มาขั้นตอนที่สอง วิธีการดูดสี หรือโปสเตอร์ ให้ปรับโหมดวงข้างในเนี่ย เห็นปะ ไปที่ เอส ซี เอ็น นี่ ปรับไป เนี่ย แล้วมันจะตรงกับ auto เอส ซี เอ็น จะตรงกับคำว่า auto นะ วิธีการใช้ก็ กดปุ่มตรงกลางคำว่า set มันจะเป็นอย่างนี้ เห็นหรือเปล่า เห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวปิดไฟ เออ ดีขึ้นไหม ไม่ดีขึ้น ดีขึ้นนิดนึง อืม เปิดไฟดีกว่า โอเค ไฟไม่มา โอเค มันเริ่มจะเจ๊งแล้ว ดูไฟ มันดื้อ เฮ้ย มาดิวะ โอเค เจ้ ไฟมันไม่มา เอิ่ม เฮ้ย เอาแล้วไงอะไฟไม่มา เออ มาแล้ว เย่ โอเค ก็นี่นะ อ้าว เฮ้ย หาย เอาใหม่ ก็กดปุ่มตรงกลางใช่ปะ โอเค จะจะเห็น โหมดหลายๆโหมดเลย เวลาเลื่อนก็กดซ้าย เนี่ย ปุ่มรูปดอกไม้ กดไป ซ้ายหรือขวาก็ได้เนี่ย เป็นรูปแฟลช อืม มา อย่างแรกจะสอนคือโปสเตอร์ ถ้าเป็นโปสเตอร์ใช่ปะ เออ คืออันนี้มันเป็นโหมดต่างๆ สมมติสมมติเจ๊จะใช้อันไหนเจ๊ก็ ใช้ได้เลย อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นโหมดรูปคน ก็โหมด รูป landscape อะเออ นี่ก็เด็กแล้วกับสุนัขกับสัตว์เลี้ยง นี่ก็กีฬา นี่ก็ว่าไป แต่ว่าถ้าโหมดโปสเตอร์คือรูปนี้ โปสเตอร์นะ คือรูปนี้ นี่ เห็นปะ โปสเตอร์ effect choose image ตึ๊ดๆนั่นแหละ พอเสร็จปุ๊บ ให้กดตรงนี้ตรงกลาง คือตรงกลางก็เหมือนเหมือนปุ่มไอเนี่ย โอเค อะไรอย่างเงี้ย เออ กดไปปึ๊บ โอเค แล้วตรงเนี้ย เห็นไหมอ่ะ ไม่เห็นอ่ะ อืม เห็นไหมเนี่ย ตรงเนี้ย เออ นี่เห็นแล้ว ตรงนี้จะขึ้นเป็นภาพโปสเตอร์ อ่ะฮะ วิธีการใช้คือโปสเตอร์ก็ทำให้หน้าอะไรหน้าเข้มๆ หน้าสวยๆขึ้น อ่ะฮะ ซึ่งเวลาพาวถ่ายแล้วมันก็คิ้วพาวก็จะหายไปด้วยนะ เออ จำไว้ทุกครั้ง ถ้าจะใช้โหมดนี้กรุณาปิดแฟลช ปิดแฟลชเนี่ย อันนี้คือสัญลักษณ์ของการปิดแฟลชข้างล่างเห็นปะที่มันเป็นตัว A เนี่ย เออ เป็นตัว A นะ คือมันก็เปิดอยู่ โอ้ย เนี่ยไม่เห็นอะเห็นปะตัว A เนี่ย เออ A นี่คือ auto นะ วิธีการปิดแฟลชก็คือไปตรงนี้ นี่ เห็นปะรูปแฟลชกดปึ๊บ ชึบเป็น auto on หรือ off ให้ไปที่ off แล้วก็กดตรงกลางปึ๊บ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปปิดแฟลช เวลาถ่ายก็เหมือนเดิม ให้กดตรงหน้าคน ครึ่งหนึ่ง แล้วก็แชะ อืม ภาพก็จะได้เป็น นั่นแหละ ตรงนี้สีมันเพี้ยน เออ ไปลองเองแล้วกัน มาขั้นตอนที่สามก็คือการดูสีใช่ไหม การดูสีก็ใช้ตรงนี้เป็น เอส ซี เอ็น เหมือนเดิมนะ ก็แค่เปลี่ยนโหมดเมื่อกี้ที่มันเยอะๆเมื่อกี้ เออ ก็กดตรงกลาง ปึ๊ช มาดูสีให้เรากระเถิบมาทางขวา ก็คือกดตัวนี้ มาครั้งหนึ่งที่มันเป็นรูปตัว A เป็น color accent อืม นี่คือดูสีนะ อย่าสลับกับตัว S นะ ตัว S ก็คือ color swap เป็นการแบบสลับแบบตำแหน่งสีสองสีให้มันสลับกันอะไรอะไรแนวๆเนี้ย เออ ช่างมันเถอะ ก็ถ้าดูสีก็คือใช้ตัว A นะ แล้วก็กดโอเค อืม พอเสร็จปุ๊บ เห็นปะ D I S P กับปากกา อะไรไม่รู้อะที่มันคล้ายๆอะไรนะ ที่ดูดหมึก เออ ให้กด D I S P ชึบ จะเห็นสีตรงกลางคือตรงนี้ นี่นะ เป็นสีที่เราต้องการจะดูดขึ้นมา อย่างเช่น สมมติจะต้องการจะแบบดูด ดูด เออทำให้ปากเป็นสีส้มๆอะไรเงี้ย ก็ให้แนะนำใช้กับลิ้นอะ คือคือให้ใช้ลิ้น ลิ้นเป็นตัวดูดอะลิ้นหรือว่าสีลิ้นหรือว่าสีปากนะ เออ ก็เหมือนที่พาเคยทำให้ตอนตอนแบบทั่วไปอะเออ นั่นแหละ ก็วิธีการดูดใช่ปะ อย่างเช่น อันนี้คือพาจะดูดปอกสี บี บี แล้วกัน ก็คือวางไว้ โอเคหยิบกล้องขึ้นมา นี่นะ เอาไอเอาไอสี่เหลี่ยมขาวๆเนี่ย เห็นปะ ไปจ่อกับสีที่เราต้องการจะดูด และให้เรากด ซ้ายมือ ก็คือลูกศร ก็คืออันเนี้ย เออ รูปอันนี้ อ้าว เฮ้ย หายเลย โอเค กด D I S P เปิด กดลูกศรไปทางซ้าย ชึบ นี่ แล้วเราก็จะได้ดูดสีนี้มานะครับ พอเราเอากล้องส่องไปทางอื่น มันก็จะกลายเป็นสีเทาหมด เห็นไหม แต่คือตอนนี้มันก็มันยังกระพริบกระพริบอยู่อะ อ่ะฮะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็กดตกลง อืม โอเคแหละ โอเค ตอนนี้นะครับ ภาพด้านข้างก็จะเป็นสีเทาหมด ยกเว้นตัวนี้จะเป็นสีม่วง แล้วเวลาเราจะถ่ายเราก็กดเหมือนเดิมอะถ่ายแชะ กดตรงกลางโฟกัสก่อนนิดนึง แล้วก็แชะ อืม แล้วก็จะได้ภาพมาในแนวนี้ เออ โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับ กับการดูสีนะ โอเค ทีนี้ วิธีการชาร์จแบตก็ จับมันคว่ำลง แล้วก็อย่างนี้นะ เห็นปะ Card แบต Open ก็ดันมันขึ้นมา อืม ตัวนี้เป็นที่ใส่ Memory Card นะ แต่พาวไม่ได้เอาไปให้ เออ วิธีการใส่ก็ใส่มันถูกด้านแล้วกัน ก็คือเอาด้านเนี้ย เข้าไป พอจะเป็นอย่างเงี้ย เออ ก็เอาด้านนี้เข้าไป อืม โอเค นี่ให้ยืมนะ รักษาเท่าชีวิต ห่วงมาก มาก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  เพราะว่าอยากได้มานานแล้ว แล้วป๊าป๊าไม่ให้ซื้อ แต่หม่าม้าก็ให้ซื้อ โอเค แล้วพอต้องเอาไปสโลวาเกียด้วย รักษาเท่าชีวิต โอเค กลับมาต้องเป็นแบบเดิม เออ เจ คือพาวจะใส่กระเป๋ากล้องไปให้ แต่ว่าตอนนี้หาไม่เจอ ไม่รู้ว่าหม่าม้าเอาไปซ่อนไว้ที่ไหน ก็ไม่รู้ว่าจะหาเจอหรือเปล่า เออ ก็ นั่นแหละ ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เออ ถ้าไม่ได้จริงๆ โทรมา อืม แล้วก็โหมดพิเศษจริงๆเนี่ย ที่พาวเคยถ่ายให้เจเจหรือเปล่าไม่แน่ใจ มันจะเป็นภาพแบบเนี้ย แป๊บนึงนะ ภาพแบบนี้ แป๊บนะจ๊ะ โอเค มันอยู่ไหนอะ นี่ ภาพแบบนี้ โอ้ย นี่ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย ไม่น่าจะเห็น แป๊บนึง เนี่ย ภาพวิงวิงแบบเนี้ย เห็นปะ ที่มันจะเป็น สาย สายสายเส้นเส้น จะเป็นแสงแบบคาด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 อย่างเงี้ย เออ ถ้าอยากรู้วิธีก็ โทรมาละกัน โอ้ย อันนี้ไม่เกี่ยวละ เออ นั่นแหละ ถ้าอยากรู้วิธีก็โทรมา เนี่ย เป็นสาย เป็นแบบนะ คือมันก็ถ่ายยากอยู่อะ เออ แต่ว่าถ้าอยากรู้จริงๆก็ อืม เดี๋ยวพออัดคลิปวิดีโอไว้รอแล้วกัน ถ้าอยากได้ก็เดี๋ยวส่งให้ เออ นะ โอเค แค่นี้แหละ ไปละ บ๊ายบาย มั่ว
Can you still feel it? Gonna make you feel it. Can you still feel it? Gonna make you feel it. Can you still feel it?